ครับคุณผู้ชมนี่คือถ้ำนะครับ ถ้ำผาตันหรือถ้ำ พี่นางนะครับหรือพี่แนงนะครับตรงนี้คือถ้ำ ด้านล่างจะมีรูถ้ำนะครับนี่แอดจะพาไปดู เดี๋ยวไปจุดธูปขอแล้วก็ไปเล่าเรื่องความฝันของพี่นางนะครับด้านนู้นจะเป็นทางด้านเปิดนะครับ ทางเข้าด้านนู้นนะครับ โดยเฉพาะหินก็เรียงรายอยู่เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับ3ชั้นด้านบนสวยงามมาก นะครับนี่เห็น เรียงรายอยู่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่คือปากถ้ำที่จะเข้าไปนะครับ ปากถ้ำที่จะเข้าไปนะครับ ขอดูหน่อยนะด้านปากถ้ำแล้วปากถ้ำเดี๋ยวขอขึ้นไปดูนิดนึง พี่ ครับพี่ แนงน่าจะเข้าไปแล้วนะครับดูก็รู้เลยนะครับน่าจะเข้าไปแล้วนะ น่าจะเข้าไปปฏิบัติแล้วนะครับคุณผู้ชม สาธุสาธุ นะเขาว่ามองไปวันพระจะเห็นตัวเลขเยอะนะครับถ้า เอาไปเลขความฝันดีกว่า นี่ครับพี่นาง
พี่แนงเดินเอาไปทางไหน
สวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้อันนี้เอาธูปมาจุดแล้วก็เตรียม โน้ตมาด้วย
เตรียมโน้ต
<laughs> เขียนไว้แล้ว อ่ะ
แล้วโน้ตก็โน้ตเดิม
โอเคแล้วให้พี่นางเขาจุดธูปเปิดก่อน เปิด นะครับเปิดให้เลขออกนะครับ นี่คือทางเปิดนะครับ ทางถ้ำ สาธุ ครับสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็เจอกับพี่นางอีกแล้วนะครับหลังจากที่ โค้งสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับทราบข่าวว่าพี่นางฝันดีแล้วนะครับฝันดีตรงไหนดีตรงที่ฝันเห็นปู่คำแสน ครับ
ก็ งวดนี้ ว่าแปลกแปลกมากๆทางนี้ก็เห็นพี่แนงก็เห็น แม่ที่บ้านก็เห็น
เห็นปู่คำแสนนะ
กีแม่ที่บ้านเขาก็ฝันว่าปู่ไปที่บ้านเลย
โอ
แล้วเล้ขที่บ้านเนี่ย67ถ้าเลข3ตัวก็867ค่ะ ถ้าจะตีเลขบ้านเพราะปู่ไปที่บ้าน
แม่ที่บ้าน
จ้ะแม่ตัวเอง
แกเคยเห็นปู่คำแสนไหม
เคยเพราะว่างวดที่แล้วที่ว่าพาไปไหว้อะที่ว่าพาไปกราบท่านอะแม่ไปด้วย
แม่ไปด้วย
แล้ว พอไปกราบ อย่างวันนี้พรุ่งตอนกลางคืนเขาก็ฝันเห็นเลยอย่างงวดที่แล้วเขาก็ฝันเห็นแล้วงวดนี้เขาก็ฝันเห็นของเขาอีก
ครับ ครับ ฝันเห็นของเขาอีก
จ้ะก็เลยบอกแม่ว่าแม่ก็จะถูกหวยอีกนั่นแหละแม่ซื้อไปแม่ไม่ต้องซื้อเลขอะไรแม่ซื้อ 68กับ67พอว่างี้
อ๋อ แล้ว พี่นางฝันเห็นปู่คำแสนยังไงบ้างพี่นาง
ก็ หลังจากหวยออกแล้วก็ ครูเข้ามาเนาะรอบแรกก็ฝันเห็นปู่นั่งบนท่อนไม้นั่นแหละทีนี้
ครับ ท่อนไม้
หลังจากนั้นได้ประมาณ2-3 วันก็ฝันอีก
เอาเดี๋ยวฝันเห็นบนท่อนไม้เดี๋ยวบางที FC ไม่เคยได้ฟังเนาะเห็นท่อนไม้ที่ว่าไปวัดอะไรนะ
ไปวัดไทยเดิม
วัดไทยเดิมนะครับ
จ้ะ
เห็นปู่คำแสนไปวัดไทยเดิม
ในฝันว่าตัวเองน่ะไปที่วัดไทยเดิม ถืออะไรไม่รู้พรุงตุงนางมี พี่นางมีพี่เนงมีลูกชาย3 คนเดินเข้าไป แล้วก็มองไปฝั่งทางเนี้ย ทีนี้ก็มองไปเห็นปู่กีก็นั่งอยู่
อ๋อคือ
แบบ
แบบ
นั่งตัวแข็ง
ตัวแข็งแบบเฉยนั่งเชิดนั่งเฉยคือไม่สนใจอ๋อ
นั่งเชิด จ้ะ แล้วทีนี้ทางนี้ก็เดินไปแล้วก็เอาของไปตั้งไว้ที่โบสถ์
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ทำอะไรที่โบสถ์แล้วทีนี้มองไปอีกหนึ่งข้าง
จ้ะ
ก็มีคนเขาประกาศมาว่า วันที่8จะนิมนต์พระไปบวชเขาว่าอย่างนี้จ้ะ นั่นแหละก็ตัวเองก็ชอบ81
81อ่ะครับ
จ้ะ
เป็น
ชอบแล้ว81ทีนี้รอบสอง
ฝันอีกรอบสองอ่ะ
ก็ฝันยาวหน่อย
ฝันว่าไงเล่าความฝันนิดนึงก่อนแล้วค่อยดูเลขอ่ะ
แต่ ยาวแต่ก็ตีเลขไม่เยอะ เพราะว่า
อ๋อ
ในฝันว่า ปู่ขับรถแจ๊สอะ คันสีแดงอะ
คันสีแดง
จ้ะปู่กี่คนขับอันนั้น5595
ทะเบียนรถอะไรลูก 5595
จ้ะ
โอ
ฝัน้ว่าปู่เป็นคนขับรถนั้น แล้วก็ทางนี้นั่งพี่เนงนั่งพอขับไปเขาก็ล
อืม อืม
งจากรถ
จ้ะ
แล้วมันมีข้าวต้มอยู่2 อันปู่กีก็เอาไปกิน1 อัน แล้วเหลืออีก1 อันกีก็ยื่นให้พี่เนงกิน กินข้าวต้มอยู่ในรถ
อืม
เสร็จแล้วก็ ว่าเขมรเดียวกี่ฮาวซีนซอมกี่ทางเฮ้อ
สี่ซอม
จ้ะในนั้นน่ะเขาพูดเขมรปู่พูดเขมรปู่กีก็
อืม
นี่อยู่ที่ตัวซี่ค่ะซีนซอมนมุยนมุย
อื
พอเขากินข้าวต้มเสร็จแล้วลงจากรถไปกินข้าวต้มเสร็จแล้วทีนี้ก็ทางนี้ก็จะบอกพี่แนงว่างั้นพ่อ
ม
งั้นให้ปู่ไปนั่งข้างหลังพ่อก็เป็นคนขับปู่เขาก็มานั่งข้างหลัง
ครับ
จ้ะในรถแจ๊สแล้วทีนี้ก็
โอ้
ไปเรื่อยๆทีนี้ก็ไปเจอโรงเรียนก็คือลงจากรถ แล้วก็เดินขึ้นไปทีนี้ก็จะมีพวก ถ้าจำไม่ผิดคือคนที่ชื่อพี่อุนะในฝันน่ะเห็นพี่อุ
โอ้เห็นอาจารย์อุด้วย
เห็นอาจารย์อุ
พี่อุอาจารย์อุ
แต่ตัวเองน่ะไม่รู้ว่าเขาเป็นอาจารย์อุ
พี่อุอาจารย์อุเห็นยังไงครับอาจารย์อุมาด้วย
จ้าแล้ว ทีนี้ในฝันน่ะแล้วมีผู้ชาย เป็นคนหุ่นเล็กๆแต่เขาเป็นคนรวยกีมีเงินกีรวยมาก
อืม จ้ะ
กีก็เดินไปตามเดินไปข้างหน้ามีนั่นแหละมีทางนี้มีพี่เนงมีปู เหมือนเขาจะไปบริจาคอะไรสักอย่างไปในโรงเรียนขึ้นไปบนอาคาร
อืมโอนอาคารเรียน
แต่ตอนขึ้นไปทางนี้ไม่ได้ลงไม่ได้ขึ้นจะอยู่ข้างล่างว่าให้แต่เขาขึ้นไป ทีนี้ก็มีครูผู้หญิง กีมองเห็นทางนี้เนาะเขาก็บอกว่านั่นไงพี่ผู้หญิงที่เคยให้หวยแม่นในฝันนะ
อ๋อในฝันเนี่ย
ในฝันครูเขาก็พูดกันเขาบอกนั่นไงพี่ที่เขาเคยให้หวยแม่น แล้วทีนี้ก็มีคนพูดออกมาเขาบอกว่า
อืม
ซื้อเลยซื้อเลยอาจารย์อุฟันธง81นั่นแหละในฝัน
แต่ว่าอาจารย์อุฟันธงเป็นหนึ่ง
จ้ะในฝันน่ะว่าพี่อุน่ะเป็นอาจารย์อุเขาเรียกว่าอาจารย์อุ
อาจารย์อุเป็นคนพูด
จ้ะไม่แต่คนอื่นเป็นคนพูดแต่ว่า เขาบอกว่าอาจารย์อุฟันธงว่า81น่ะซื้อเลยคือมีครูเขาพูดอยู่แล้วมองเราอยู่แล้วว่าทางเนี้ยให้81ตอนได้ไปแล้วเนาะ
อืม ครับ
แต่เขาบอกว่านั่นไงพี่ผู้หญิงที่เคยให้หวยแม่น แล้วทีนี้ก็มีคนเขาพูดออกมาเขาบอกว่าซื้อเลยซื้อเลยอาจารย์อุฟันธงแล้ว81เขาว่างี้ก็นั่นแหละก็ชอบเลขเดิม เสร็จแล้ว
อืม
พอลงจากโรงเรียนพอเขาพูดเรื่องหวยกันเสร็จแล้วก็ เดินทีนี้เดินไปบ้านปู่
ครับ
เดินไปบ้านปู่คนอื่นไม่เห็นแล้วเห็นแค่ทางนี้กับปู่คำแสน
อืม
ปู่คำแสนถือหินไปสองก้อนเอาหินไปสองก้อนแต่ก็ ก้อนก็ประมาณเนี้ยแล้วแกถือ แล้วทีนี้เหมือนจะมีอะไรแบบ คือต้องให้เขาแบบไม่ถือนะเขาก็ยื่นหินมาให้ทางนี้ถือให้แต่หินเบามากก็ถือได้เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
จ้ะ ก็ แค่นั้นแล้วก็เห็นแอดมณีเขาปลูกต้นไม้อะไรด้วยนะในฝัน้จ้ะ
โอ ในฝันเห็นอืม
แล้วเห็นปู่เขาตอนเดินไปใน บ้านกำลังจะเดินไปบ้าน ทีนี้ปู่เขาบอกว่าอยู่โตปเตียจ้ะเนี่ยเขาพูดแค่เนี้ย
ไปบ้านเก่า
<laughs>
โอ้ไม่ใช่เลขเก่าบ่นี่อ่ะ
ก็นั่นแหละก็เลยแม่ค้าก็เลยว่า
เลข
เลขที่ให้ตอนแรกก็คือ ชอบหมดเลย
โอ้โหชอบมาเลยอ่ะขอดูชัดๆหน่อยนะ
แต่ว่าเลขน่ะมันเหมือนกันแต่ว่ามันผิด คือเลขเหมือนกันอันนี้แค่เขียนไว้ว่าเป็นเลขสามตัวเผื่อจะซื้อเลขสามตัว
เลขมันจะเหมือนกันแค่สรุปให้เฉย
เลขไม่เยอะเลขมันมีไม่เยอะคือชอบจริงๆก็คือ81
ๆชอบจริงๆคือเป็นหนึ่ง
จ้ะแล้วก็เห็นปู่ถือหินสองก้อนก็เอาเป็น25ก็จะเป็นเลขที่สะพานเหมือนเดิม คือเลขเดิมอ่ะเหมือนตัวเองน่ะชอบเลขเดิมอยู่
ชอบเลขเดิมอยู่
จ้ะก็
สรุปแล้วก็คือนี่ก็คือเลขเดิมเลย
เลขเดิม เลขเดิมเลยค่ะ
038 แล้วก็เลขสะพาน
จ้ะ เลขสะพานนี้ อาจจะมาเป็น352หรือว่ามันจะมาตรงๆ538อะไรแบบนี้นะแต่ว่าชอบ25หลักๆนี่คือเห็นปู่
352
ถือหินสองก้อน
เห็นปู่ถือหินสองก้อนด้วย
ก็จะเป็น825ก็ได้
825ก็ได้
จ้ะคืออยู่ในภายในตัวนี้นะเลขมันจะไม่ไปไกล
ครับแล้ว
มองดูเหมือนเยอะแต่เลขเหมือนกัน
เลขเหมือนกันนะครับคือจับให้เฉยๆนะครับและอย่างเช่น
จ้ะ
แล้ว เลข 781นี่คือเลขจากตรงไหนเป็นหนึ่งก็คือ
อันนี้เป็นเลขเก่าที่เราฝันงวดที่ผ่านมาที่ว่าฝันว่าตัวเองไปจับปลาแล้วงูขึ้นมือ
งวดก่อน อ๋อเลขเก่าเอามาเขียนไว้
จ้ะ ทีนี้เขียนไว้มันไม่ออกมันออกเลขตรงนี้เสร็จแล้วรอบที่สองว่าฝันเห็นปู่ไปนั่งบนท่อนไม้
ครับ
ก็ตีเป็น81อันนี้จับคู่เลข2ตัวอันนี้เลข3ตัวค่ะก็แปลมาตรงกับเลขปู่หมดเลย
เปลี่ยนเป็นหนึ่ง ตรงกับเลขปูหมดเลย อ๋อแล้ว581ก็ตรงกับเลขปูอีก
ก็คือ ทีนี้785นี้ก็ชอบเพราะว่านี่เลขนั่งสมาธิ เลขนั่งสมาธิเห็นปู่มาจับหัว
โอ้ปู่คำเซนมาจับหัว
จ้ะ
เห็นปู่คำเซนมาจับหัวด้วย
ตัวเองนั่ง ว่าตัวเองนั่งสมาธิแล้วก็เห็นว่าเป็นรูปตัวเอง
จ้ะ
แต่ว่ามีผู้หญิงมีคนนั่งอยู่ข้างๆอีกหนึ่งคนแต่ปู่ก็มาจับหัวเราอย่างนี้นะก็เลยว่า75 785นี้ก็ซื้อได้ ก็78 75 85ก็เลขเดียวๆเลขเดียวๆเลขเดิมๆ
เจ็ด เลขตัวเดิม ครับแล้วก็เลขสุดท้ายไอ้ที่ด้านล่างสุดนะคืออะไรครับจับคู่ให้เฉยๆ
จับคู่ไว้เฉยๆคือตัวเองจะซื้อ
81
81นี้ตัวเองชอบ
แล้วก็25มาอย่างไง25
25ก็นี่แหละคือเป็นเลขตอนแรกว่าเป็นเลขเดิมสะพานแต่ทีนี้ก็มาฝันว่าปู่ถือหิน2ก้อน
สะพาน อ๋อ ถือหินสองก้อน
หินก็5
หินก็5 2ก็คือ2
2 แล้วจ้ะแล้วทีนี้ถ้าเป็นเลข3ตัวก็เอาเลข8ใส่แล้วแต่
25 ครับและด้านล่างคือเลขอะไรครับ2 2 2 3
ไหนคะ
2อะไรนะเลขล่าง25เนี่ยเลขอะไร
87ไหม
มี87ครับฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เลขอะไรฝั่งก่อน87อ่ะ
28
อ๋อ28ใช่ไหมอ่ะหันมาตรงก่อน
28ก็
28
จับคู่ไว้ว่ากลัวมันจะมาเลขเดิม แบบนี้
อ๋อ
และทีนี้ก็รอบนี้ตัวเองฝันเห็นปู่2รอบ และมันก็มาตรงกับเลขฝ่ายM100ที่เราไปไหว้ที่สะพานมัน728
728ด้วย
แต่ถ้า728ตรงนี้ถ้าตามฝันตัวเองฝันเห็นปู่เดินไปว่าไปบ้านเก่า ก็เป็นบ้านปู่เจ้ากาดำบออันนี้ไม่ใช่เลขที่บ้านปู่บอ
ครับ
จ้ะ
728ใช่ไหม
คือมันเป็นเลขที่ว่าตัวเองจะต้องซื้อ
เกี่ยวข้องกับปู
เกี่ยวข้องกับปู่หมดเลยจดไว้อย่างนี้
แล้วก็8แล้วก็68เนี่ย
68 68นี้ตัวเองตั้งใจว่าจะซื้อเลขเดิมที่ว่าเราตีความฝันไว้ว่าบาทตก
อ๋อที่บาตก
บาทตก บาทตกก็คือเป็น86แล้วกันอะไรอย่างนี้นะแล้วทีนี้อย่างรอบนี้ก็แม่แกฝันว่า ปู่ไปบ้าน บ้านเลขที่ตัวเองมัน67
67
ก็ปู่ก็8ถ้าเลข3ตัวก็จะเป็น867อันนี้ไม่ได้เขียนค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้เขียนในนี้ไม่มีมีแค่86กับ78ถ้าเลข3ตัวก็จะเป็น867
อ๋อ ครับก็ถือว่าเลขเยอะนิดนึงแต่ว่า
เลขเยอะแต่เลขไม่คือมันเหมือนกับว่า
สลับไปสลับมา
จ้ะ ก็67 ถ้าได้ตามใจตัวเองชอบ 67ชอบ81ชอบ25ชอบมาก
ชอบกี่ตัวทั้งหมดอ่ะ
ถ้าตามใจตัวเองถ้าตามใจตัวเองชอบ25ชอบ 81ก็เลขบ้านตัวเองก็67แม่แกก็ฝันเห็นปูไปบ้านแต่ในนี้ไม่มี 67 มีแต่ 68กับ87
พี่นางลองจับให้เลยอ่ะ จับให้เลย 25 81 และ 67 67 ไม่มี 67ไม่มีนะครับคุณชมฟังไว้ด้วยนะ อ๋อแต่พี่นางก็ชอบ
จับคู่ไว้
จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับอ่ะ
จ้ะ
เอาเป็นว่า81ถ้าเป็นเลข3ตัวก็581ได้
จ้ะอย่างนั้นก็ได้แล้วก็781อันนี้คือ
781เลขชอบไหม
เลข ชอบ
อ๋อ
เพราะว่าทำไปทำมาก็เป็นเลขเดียวกันกับปูหมดเลย
เลขเดียวกันหมดเลยแล้วก็เลขก็เยอะ
เลขตรงกันหมดเลย
ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแต่ว่าเลขอันเดียวกันเนาะ
เยอะแต่จริงๆมันก็มีแค่81กับ85แล้วก็78 75จริงๆเลขไม่เยอะถ้าเลขจับคู่2ตัว
จับคู่2ตัว
จ้ะแต่อันนี้ที่เราเขียนนี่คือมันกันเฉยๆ
ครับ ก็สรุปความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่นางนะครับก่อนจะจบก็คือฝันรอบสุดท้ายก็คือฝันเห็นปู่คำแสน
ฝันเห็นปู่คำแสน ทีนี้
ฝันเห็นปู่คำแสนทำอะไรนะฮะ
ขับรถแจ๊ส
ขับรถแจ๊สทะเบียน
ทะเบียน5595
5595คันนี้ใช่ไหม
แต่ว่าท่านลงอ่ะท่านลงมันต้องมาถ้าแล้วทีนี้ท่านลงจากที่ขับปุ๊บ
ได้เขียนไว้ไหม 5595 5595 โอปากกา
ไม่ได้เขียน เพราะว่าถ้าเขียนไปมันเหมือนเยอะ
เยอะ5595ลองดูนะถ้าใครชอบ
ทะเบียนรถมัน5595แต่ขับไปแล้วท่านลง
โอ้ถ้าลงจากรถ
จากรถ
คิดว่าไม่ออก
ก็เลยว่ามันก็ต้องออกจาก59มันก็ต้องมา58 มันก็มาตรงกับเลข
58 อ๋อ เลขปูอีกแหละ
ที่ ไม่เลขตรงนี้ที่เราเขียนไว้แล้วนะก็เลยว่าไม่ต้องเขียน คือตัวเองก็จะ
อ๋อ
<coughs> ตีเลขไปว่า ท่านขับก็จริงแต่ทีนี้ท่าน
ท่านลง
ลงไปกินข้าวต้ม
อ๋อท่านลงก็เลขก็น่าจะลงตัวหนึ่ง
แล้วเขาก็ จ้ะแล้วเขาก็
อ๋อ
กินข้าวต้มในรถมันมีสองอันแล้วเขาก็ยื่นให้พี่แดงกินหนึ่งอันและ
ครับ
รอบที่สองแกก็มานั่งข้างหลังตรงที่คนนั่ง
ครับ
คนนั่ง พี่เนมคนขับ ท่านนี้บอกว่างั้นพี่เนมคนขับแล้วกันให้ปูนั่งข้างหลังว่างี้ตอนแรกเขาขับ <laughs> จ้ะ
โอ้ปู่ขับเองแต่ก่อน
ทีนี้ท่านลง ทะเบียนรถก็เลยว่ามันไม่น่าจะมา59มันต้องมา58ถ้ามันลงนะ
อ๋อทะเบียนอะไรนะ
5595
5595นะครับคุณ5595นะครับลองเซฟไว้เผื่อชอบเนาะ แต่ว่าลงจากรถน่าจะลง1แต้มก็คือ58นะครับตรงกับเลขปู่คำเสนด้วยนะ8558
จ้ะ ถ้าว่า มัน5595 5595มันก็ต้องมาอยู่94ถ้าเลขแปลกๆหน่อย
โอ้ถ้า94ก็แปลกๆหน่อยนะ
แปลกๆหน่อยแปลกจาก
แต่มันก็เยอะมาหน่อยหนึ่งนะ ฟังคลิปนี้ก็ต้องพิจารณาเลยเด้อ
อันนี้ ฝันเยอะก็จริงแต่เราฝันเห็นแต่ปู
เห็นแต่ปูเลยตลอด
ดูแล้วก็8เป็นหลัก8ก็ยังชอบเหมือนเดิม ก็ยังชอบ8
ครับ
แล้วฝันว่ารถเราก็ตีเป็นเลข8อีก
รถก็ตีเป็น8ปูก็8
ปูก็8
อ๋อถ้าตีเป็นเลขเยอะก็อาจจะ88มาก็ยุ่งอีกนะ
8 8 1นั่นแหละถูกแล้ว
81 881
เพราะตัวเองซื้อแล้วด้วย
อ๋อ 81 ซื้อแล้ว ซื้อเยอะไหม
ไม่เยอะ
ครับ อ่ะ เป็นแนวทางนะครับเนาะ ฝันว่าปู่ขับรถนะครับ ฝันว่าครูปู่ขับรถแจ๊ส
ก็หนึ่งองค์เราตีง่ายๆ ดีกว่า ถ้าเราตีเลขเยอะมันก็เยอะ เราก็เลยว่าเอาปู่
ปู่หนึ่งองค์
ปู่ขับรถหนึ่งองค์ 81 นี่แหละ
81 นี่แหละ
ปู่ลงด้วย ปู่ลงมากินข้าวต้ม
แล้วก็ตรงกับทะเบียนรถ 8 อะไรนะ
5595
5595 ลงจากรถก็ 5
5594
594
594 ก็พอซื้อ อันนี้คือเลขแปลกๆ หน่อย
เลขแปลกๆ หน่อย
เลขออกห่างๆ กันหน่อย ครับ ตัวมันมาไม่เหมือนกัน
ครับ
จ้ะ
อ่ะ สรุปเลขสุดท้ายก็พี่นางมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็งวดนี้งวดปีใหม่เนาะ
ครับ
ไม่กี่วัน 2-3 วันนี้ก็ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนเฮงๆ โชคดี สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกท่านจ้ะ รวยๆ รวยๆ รางวัลที่ 1
รวยๆ รางวัลที่ 1 เด้อนะครับ
กับลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
จ้ะ สาธุ สาธุครับ สำหรับพี่นางเนาะครับ วันนี้ก็ได้กันไปนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ สรุปตัวเลขนะครับ คุณผู้ชมนะครับ สรุปตัวเลขพี่นางให้ดูชัดๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะล่ำลากันไปนะครับ เลขพี่นางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ เลขพี่นางประมาณนี้นะครับ 30 ธันวาคม 2564 เลขประมาณนี้ แต่เลขอาจจะเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ นะ เลขเก่ามาหรือเปล่านะครับ 038 เลขสะพาน 2538 นะครับ ที่ออกไปแล้ว เน้นๆ ฝัน แล้วก็ส่วนมากจะฝันเห็นปู่คำแสนนะครับ 781 นะครับ 781 นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมี 785 แล้วก็ 581 เลขตัวเดิมกันนะ เลขตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี 81 วงเล็บ 81 แล้วก็ 25 แล้วก็จะมี 28 68 แล้วก็จะมี 87 มาด้วย เลขฝาเครื่องดื่มที่เปิดถวายที่สะพานตัวนั้นก็ 284 284 หรือ 728 นะครับ 728 ไม่แน่ใจว่าเลขบ้านเลขที่ปู่หรือเปล่านะครับ อ่ะ ฝันเห็นปู่คำแสนเรื่อยๆ นะ ตีความฝันกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เลขปู่ก็ไม่น่าจะพลาดแล้วมั้งนะครับ ใน 58 นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ 81 นะครับ เขาชอบมาก 81 นะครับ พี่นางชอบมาก วงเล็บให้เลยนะครับ 81 18 ล่ำลากันไปทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ สำหรับปีใหม่นะครับ